สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็จะปลูกผักชีในหน้าฝนนะคะ ใน ลังโฟมนี้คุณแม่ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ คุณแม่ได้เตรียมดินไว้แล้ว โดยใช้ดินหมักเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเมื่อมีดินหมักแล้วก็ เราตากแดดก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินเก่า ตากแดดไว้สัก1 สัปดาห์แล้วก็ เอาดินใหม่มาผสมนะคะ แล้วก็ใส่มูลวัวมูลไส้เดือนนะคะ ตอนนี้คุณแม่จะโรยด้วย มูลไส้เดือนบางๆ อันนี้คือมูลไส้เดือนที่คุณแม่เลี้ยงไว้นะคะ จะใส่บางๆไปก่อน เอารองพื้นเพื่อที่จะหยอดเมล็ดของผักชีนะคะ ผักชีหน้าฝนนี่จะปลูกลำบากหน่อยนะคะ ก็เลยใส่ ลังโฟม หรือว่าใส่ตะกร้าก็ได้ เดี๋ยวคุณแม่จะเจาะรู จริงๆแล้วเจาะด้านล่างแล้วล่ะค่ะ เมื่อเราได้ เอามูลไส้เดือนปูพื้นไปแล้ว ลำดับต่อไปนะคะ อันนี้คือคุณแม่เตรียมดินไว้แล้วนะถึงได้เร็ว <laughs> ดินก็เป็นดินที่เราหมักได้ประมาณ2 เดือนแล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตลอดนะคะ มันปลูกแล้วก็ไม่ได้ทำอีก ก็ไม่ได้เอามาใช้อีก แต่ว่าทำไว้หลายสิบลังโฟมอยู่ เดี๋ยวนะคะ เราก็ เอาเมล็ดพันธุ์ของ ผักชีมาหยอดนะคะ เมล็ดพันธุ์ของผักชีแดงๆนี่หยอดไปเลย เป็นจุดๆนะคะลูก บางๆนะ ห่างๆนะคะหยอดห่างๆ ถ้าเราหยอดถี่มาก เขาก็จะเกิดให้เราถี่เกินไป มันก็ต้นเล็ก แต่ถ้าเราหยอดห่าง หยอดขอบก่อนนะคะ วิธีหยอดของหลองกี้ให้มันเกิดขอบมันจะงาม ห่างๆเลย นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ทำยากอะไรเลย หยอดลงไปเลย เอาดินกบทีนี้ ก็เอามูลไส้เดือนกบอีกทีนึง เดี๋ยวคุณแม่เอามูลไส้เดือนกบอีก อันนี้คือมูลไส้เดือนผสมกับ ใบฉำฉานะคะ อันนี้คือมูลไส้เดือนนะคะ เอาลงไปอีกกลบ เพราะว่ามันแห้งนะคะ มูลไส้เดือนแห้งมากเลย มูลไส้เดือนตั้งแต่เดือนเมษาไม่ได้เดินไปดู นึกว่าไส้เดือนตุยไปแล้ว พอเราไปดูโอ้โหไส้เดือนยังเต็มกะละมังอยู่เลย ก็เลยเอาน้ำใส่กะละมังไส้เดือนไปแล้วนะคะ คุณแม่เข้าใจว่าไส้เดือนเขาตุยไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เดินไปดู เนาะต้องเดินไปดูบ่อยๆนะคะ มันอยู่คนละทางกันก็เลยไม่ค่อยได้ไป เสร็จแล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยมูลไส้เดือนให้เสมอนะคะ อันใหญ่ก็ทุบเลย แตกไหม นี่ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมารดนะคะ รดน้ำแปลว่าเสร็จแล้วนะคะ ในการปลูกรอรดน้ำอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวรดน้ำนะคะ นี่รดน้ำแล้วจ้า รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำเสร็จแล้วก็ประมาณ10 วัน เดี๋ยวคุณแม่จะมาชมพัฒนาการของเขาว่าเขางอกไหมเราจะได้ชมกันนะคะ อันนี้คือปลูก เพาะ ผักชีอย่างไรให้รอดในหน้าฝน เราก็เพาะใส่กะละมังหรือว่าเพาะใส่ ตะกร้าหรือว่าเพาะใส่ลังโฟมที่เราเจาะรูนะคะ น้ำจะได้ไหลออกไม่ขัง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีก10 วันเรามาดูว่าเขางอกหรือไม่งอกนะคะ เพื่อที่จะได้ดูพัฒนาการในฤดูฝนนี้ค่ะ